สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเจ้รุณพารวยนะครับ อ่าผ่านไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผ่านเกณฑ์โฆษณาแล้ว ทางทาง Google AdSense ก็ ทาง YouTube ก็ส่งรหัส เข้ามาให้แล้วนะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ผิดเรียบร้อยนะครับเราเปิดข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างในหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อ่าแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับ ข้างในรหัสนะครับนะ นี่ครับ ก็ขอปิดเอาไว้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเจ้รุณพารวยนะครับ ผมแอดมินรุตนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนช่องเจ้รุณพารวยขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่สุดครับ สู้กันต่อไปครับ